ได้ของเล่นใหม่เยอะเลย อุ้ย Siren Head วอดก้าได้ของเล่นใหม่ ใครซื้อให้ก่อน ใครซื้อให้ โอ้ นอนเกลื่อนเลย โห เป็นไงล่ะ ชอบเปล่าลูก สอบได้ได้ Siren Head เลยเหรอ นี่ตัวอะไร Siren Head ชอบไหม ชอบไหมลูก ชอบไหมครับ มันมีไฟตรงไหนบีบสิ โอ้โห ไหนมีไฟตรงไหนให้แม่ดูหน่อย กดอย่างนั้นเหรอ เขาเล่นกันอย่างนั้นเหรอ โอ้ย เยอะเลย โอ้ มีตาด้วย โอ้ มีตาด้วย ตัวอะไรนะลูก ตัวอะไรนะ โอ้ กลัว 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 นี่ เป็นไง โห ดู เยอะเลย Siren Head ตัวอะไรนะลูก Siren Head เด็กเก่ง เห็นไหม ได้เล่น Siren Head เลย เอาไปอวดพี่โบกับพี่ขวัญนะ พี่คุณเจอยังพี่คุณอะ